เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ XMAX สามร้อย คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้าชื่ออะไรคะ
น้าไข่ครับ
น้าไข่น้าไข่คะช่วงแบบดีไซน์เนี่ยน้าไข่ชอบไหม
ชอบครับชอบ
เขาเป็นยังไงคะ
ใหญ่ดีครับ
ใหญ่ใช่ไหมดูเท่
ครับ ครับผม
ดูเหมาะกับน้ามากเลยเนาะคันนี้แล้วเรื่องการขับขี่อะคะเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ ขี่สนุกดีครับ
ขี่สนุกใช่ไหมคล่องตัวน้าไข่ขี่รถแรงไหมคะ
คล่องตัวดีครับ ก็พอประมาณครับ
อ๋อพอประมาณใช่ไหมคะ แล้วเรื่องเทคโนโลยีของเขานี่เป็นไงบ้างคะ
ก็ทันสมัยอยู่ครับ
ทันสมัยใช่ไหม
สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ
อ๋อพวกหน้าจอด้วยใช่ไหมคะก็ใหญ่เนาะเรื่องฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์อะค่ะ
ครับผม
แบบน้าไข่มีลูกไหมอย่างเงี้ยไปเซเว่น
ก็ซ้อนสามซ้อนสี่ได้ครับ
อ๋อ ซ้อนสามซ้อนสี่ได้เลย เรื่องเบาะใส่ของก็ได้เยอะ
ครับผม กว้างครับกว้างครับ
กว้างเลยใช่ไหมคะ นี่
ไปตะลงตลาดก็เก็บของได้ใส่หมวกกันน็อกได้ครับ
สบายเลย อืมแล้วเรื่องประกันนะไข่ว่าไงบ้างคะคันนี้
ก็ ดูแลลูกค้าดีอยู่ครับ
อืมเขาให้ถึง ห้า ปีเลยนะคะคันนี้
ครับผม
นี่นะคะนี่แล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเลือก XMAX นะคะน้าไข่เนี่ยเขาตอบให้เลยนะคะว่ามันมีดียังไงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะ ถ้าสนใจเข้ามาดูได้ที่ ยามาฮ่า สองห้าหนึ่งเก้ามอเตอร์ ยามาฮ่า XMAX หนึ่งเดียวต้อง Max